สวัสดีครับทุกคนวันนี้พาทุกคนมาเล่นในเกมออฟโรดนะครับในด่านรถไต่เขารถวิบากนะครับวันนี้ผมเปิดตัวด้วยรถถังออฟโรดนะครับดุดันไม่เกรงใจใครนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยหลายๆคนเคยเล่น นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาท้าทุกคนแข่งนะครับว่า ใครที่สามารถไปได้ไกลกว่าผมนะครับสถิติที่ผมทำได้คือ สองพันห้าสิบเจ็ด เมตรนะครับ นะครับไปแบบไม่ต้องเบานะครับ วันนี้ผมจะไปแบบดุดันไม่เกรงใจใครบินอย่างเดียวนะครับรถถังเราไม่ใช่แค่เดินบนดินนะครับ บินบนฟ้าดำน้ำก็ได้นะครับเดินบนดินก็ดีนะครับผม แล้วสามารถตีลังกาได้ด้วยนะครับลุ้นและเป็นกำลังใจให้กันนะครับดูว่าด่านรอบนี้ผมจะไปได้ไกลกี่เมตรนะครับผมลุ้นเราจะช่วยกันครับผม เดี๋ยวผมจะตีลังกาโชว์ให้ดูนะครับ อาจจะไม่ได้ดั่งใจหรือว่าอย่างไรก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ไปครับลอยบนฟ้านะครับเนี่ยตอนนี้ลอยอากาศอย่างเท่นะครับเขาบอกนะครับเดี๋ยวผมตีลังกาโชว์ให้ดูนะครับนี่โชว์เลย แต่เบาไปจะรอดไหมเนี่ยโอ้โหยังดีที่รอดครับผมขอเติมน้ำมันก่อนครับนี่ขึ้นแล้วไปบินครับไปข้ามเขา เหลียนซานครับนี่ลงจอดที่เขาน้อยเรียบร้อยครับ ไปครับเตียงกาโชว์โอ้ยน้ำมันโอ้โหพลาดแล้วครับทุกคนเลยน้ำมันแล้วลงสวยโอเคเตียงกาโชว์ได้ครับตานี้แต่ปัญหาคือน้ำมันเราเหลือครึ่งถังครับรถถังคันนี้ค่อนข้างที่จะกินน้ำมันครับยังไม่ได้ไปจูนเครื่องนะครับมันก็เลยค่อนข้างที่จะเปลืองน้ำมัน โอ้เจอน้ำมันแล้วโอ้จอดยอดมากนะครับเดี๋ยวเตียงกาโชว์อีกทีไป นี่ครับเตียงกาโชว์เป็นไงครับลอยอากาศอย่างสวยลงมาอย่างนิ่มอ่าเรียบร้อยครับผม อันนี้เตียงกาไม่ได้ครับเดี๋ยวเสียโง่ครับผมค่อยๆไปนะครับตอนนี้ผ่านมาที่ หนึ่งพัน หนึ่งร้อย เมตรแล้วนะครับผม เปิดนี่ตะกี้ผมพลาดที่ผมชอบพลาดคือเนินตรงนี้เลยนะครับเติมน้ำมันก่อนแล้วก็เนินนี้แหละครับทุกคน ลอยข้ามไหมข้ามไหมข้ามไหมโอ้โห หมอจอบพอดีครับไม่มีใครสวยเท่าท่านี้แล้ว นะครับ ไปบินโอ้ยน้ำมันน้ำมันลงลงจอดให้ตรงน้ำมันนะครับโอเคเรียบร้อยอย่างสวยครับ บินต่อครับโอ้ยโอ้โหตอนนี้ผ่านมาที่ หนึ่งพันสองร้อย เมตรแล้วนะครับลุ้นเราจะช่วยกันนะครับว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนบินต่อครับผม รถถังเราบินอย่างเดียวนะครับจะข้ามไหมโอ้โหไม่ข้ามครับ ไม่ข้ามเขาเหลียนซาน เอางานเข้าแล้วครับทุกคน งานเข้าแล้วครับได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอ้โหยังได้ครับน้ำมันเหลือยี่สิบเมตรข้างหน้าเราเฮ้ยเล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 ยเอ้ยเองเลยน้ำมันถอยหลังเอ้ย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 โอ้โหรอดตายบุดีครับ โอ้ย ตื่นเต้นมากครับ เล่น เล่นเกมนี้นี่เกร็งไปขี้หดนะครับ ขี้ ถ้าขี้อยู่นี่คือเอาง่ายว่าขี้หดตดหายครับ เกร็งแบบกดหน้าจอโทรศัพท์แทบแตกนะครับ บิดตัวไปมานะครับ ถ้าใครเคยเล่นเกมนี้แล้วจะรู้ดีนะครับว่ามันตื่นเต้นและลุ้นระทึกขนาดไหนนะครับ มันหวาดเสียวแล้วมัน โอ้โห บอก บอกยากครับทุกคน อยากให้ไปเล่นกันเองนะ จะได้รู้ว่าเวลาขี้เนี่ยขี้หดตด ตดยังหายอะครับผม นะครับ มันลุ้น มันลุ้นมากนะครับ มันลุ้นมาก เออ ข้ามเขาครับ ลงจอดสวยๆ โอ้ นะครับ ถึงแม้เราไม่ใช่เครื่องบิน แต่เราก็บินได้นะครับผม ใครไม่เชื่อลองดูนะครับว่า อุ๊ย อุ๊ย รอดไหม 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 โอ้ย เกือบไม่รอดครับ เกือบไม่รอด บินครับ บิน โอ้โห ข้ามเขาหลายลูกนะครับ ไปถึงเขาเหลียนซานลงจอดได้ไหม ฉากนี้ลงจอดได้ไหม อุ้ย รอดครับ ตอนนี้ผ่านมา พันเจ็ดร้อย เมตรแล้วนะครับ โอ้โห โคตรตื่นเต้นครับทุกคน โคตรหวาดเสียวตอนนี้ ข้ามเขาได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม โอ้โห ไม่พ้นครับ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ครับ เอาใจช่วยครับ เอาใจช่วยครับ โอ้โห เกือบไม่รอดครับ น้ำมันจะหมดครับทุกคน งานเข้าแล้วครับ เหินฟ้า พ้นไหม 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 โอ้ย งานเข้าครับ เอาครับ งานเข้าครับ น้ำมันจะหมด น้ำมันจะหมด ได้ไหม ถอยหลังอีก ถอยหลังเร็วๆ โอ้โห จบที่ พันแปดร้อย เมตรนะครับ น้ำมันหมด โอ้โห โคตรเศร้า เกร็งจนขี้หดตดหายเหงื่อเต็มตัวครับตอนนี้ โอ้โห หัวใจเต้นแรงนะครับ เดี๋ยวขอแก้มือใหม่ในรถต่อไปนะครับ ถ้าใครเคยเล่นเกมนี้นะครับ มาคอมเมนต์บอกกันและท้าทายกันเล่นเกมนี้ด้วยกันนะครับผม